ครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตแนะนำนะฮะวิธีขั้นตอนการลงทะเบียนนะฮะเพื่อคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้านะครับผม ง่ายๆนะครับ ท่านสามารถเข้าไปคลิก ที่ คิว อาร์ Code ด้านนี้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผม แล้วก็ท่านก็กรอกลงทะเบียนได้เลย นี่คือหนึ่งวิธีนะครับผม ส่วนรายละเอียดการลงนะครับผม ก็สำหรับท่านที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับผมก็ เลือกตัวบุคคลธรรมดานะครับผมครับ แล้วก็กรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักลงไปนะครับผม แล้วก็ยินยอมให้ตรวจสอบข้อมูลนะครับ พร้อมกับช่องทางการติดต่อนะครับผมครับ แล้วก็เลือกช่องทางการรับเงินนะครับ อาจจะผ่านบัญชีท่านเลขที่อะไรท่านก็กรอกลงไปนะครับผมครับ แล้วก็ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับผมครับ นะฮะ ในกรณีที่ไม่พบเลขที่บัตรประชาชนนะฮะ ให้ระบุเลขที่สัญญา และแสดงสัญญาแทนนะครับ ซึ่งท่านสามารถดูได้ในใบเสร็จของการไฟฟ้าที่เขาให้มานะครับผมครับ ท่านก็กรอกลงไปนะครับ เลือกบุคคลธรรมดานะครับผม แล้วก็กรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักเหมือนกันนะครับผมครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขต่างๆในการตรวจสอบข้อมูลนะครับผม แล้วก็ กรอกข้อมูลเลขที่สัญญานะฮะ เก้าหลักลงไปนะครับผม แล้วก็ เลือกชื่อผู้วางประกันนะครับผมครับ เลือกช่อง ทางการติดต่อนะครับผม แล้วก็เลือกช่องทางการรับเงินนะฮะ แล้วก็กรอกตัวเลขที่บัญชีลงไปนะครับผมครับ แล้วก็เมื่อเรียบร้อยก็จะขึ้นด้านนี้นะครับผมครับ ในส่วนของกรณีที่ไม่พบเลขที่บัตรประชาชนนะฮะ และไม่ทราบเลขที่สัญญานะครับผมครับ ก็ ให้เลือกบุคคลธรรมดานะครับผม แล้วก็กรอกเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับผม แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขต่างๆในการคืนเงินประกันนะครับผมครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเลขลงทะเบียนบุคคลธรรมดาลงไปนะฮะ ช่องทางการติดต่อนะครับ แล้วก็ช่องทางการรับเงินเช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้น เครื่องหมายนี้นะครับผมครับ ส่วนในกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ก็ให้เลือกนิติบุคคลนะครับผม แล้วก็ลงทะเบียนนิติบุคคลนะครับผมครับ กรอกช่องติดต่อนะครับ แล้วก็ช่องทางการรับเงินเช่นเดียวกันนะครับผม เมื่อเรียบร้อยก็จะขึ้น หน้าจอแบบนี้นะครับผม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบเรื่องนะครับผม ก็เลือก เข้าไปใน ลิงก์เมื่อกี้นะฮะ แล้วก็เลือกช่องทางการตรวจสอบเรื่องนะครับผม แล้วก็กรอกเลขที่รับเรื่องนะฮะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับผม ซึ่งในที่รับเรื่องตัวนี้ก็จะได้รับเมื่อท่านลงทะเบียนตอนแรกแล้วเสร็จนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ เอ่อเป็นการแนะนำนะครับสามวิธีตรวจสอบหมายเลขของสัญญานะครับแล้วก็รหัสเครื่องวัดต่างๆนะฮะท่านสามารถดูได้ในใบเสร็จของท่านเองนะครับผมซึ่งแสดงไว้ที่หัวใบเสร็จอย่างชัดเจนนะครับผมครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันฮะ แสดงวิธีการตรวจสอบนะฮะสัญญานะครับค่าไฟฟ้านะครับผม ง่ายๆสุดนะฮะ ผมเลือกใช้วิธีนี้นะครับในการโหลดแอปพลิเคชันนะครับของทาง เอ็ม อี เอ Smart Life นะครับ ลงมานะฮะในเครื่องนะครับผมแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับเพื่อตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับผมครับ เสร็จแล้วนะฮะจะมี ตัว ลิงก์อยู่ด้านบนนะครับผมท่านสามารถคลิกที่ตรงนี้เลยได้เลยนะฮะตัวลิงก์ด้านบนเนี่ยนะครับจะง่ายมากนะครับแล้วท่านก็เข้าไปกรอกลงทะเบียนนะฮะตามขั้นตอนเบื้องต้นด้านบนนะฮะจะรวดเร็วและง่ายมากครับผมครับ ยังไงถ้าท่าน สะดวกนะฮะวิธีไหนก็ลองเลือกใช้ดูนะครับผม เดี๋ยวส่วนผมจะลองวิธีการที่จะโหลดแอปลงมาแล้วก็คลิกผ่านแอปนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ
ครับวิธีการท่านเข้าที่มือถือของท่านนะครับผมไปที่ Play Store นะฮะ แล้วก็โหลดแอปของ เอ็ม อี เอ นะครับผมครับ ท่านก็จะพบ เอ็ม อี เอ Smart Life นะครับผมครับ ท่านก็คลิกแล้วก็ติดตั้งเข้าไปในมือถือของท่านนะครับผม
เมื่อติดตั้งแล้วเสร็จนะฮะท่านเปิดมานะครับผมครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ท่านก็กรอกรายละเอียดเข้าไปนะฮะจะเห็นตัวลิงก์อยู่ด้านบนเห็นไหมครับท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปตรงนั้นแล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับผมครับ ก็ผมก็ลองลงดูนะฮะแต่คนใช้เยอะมากนะฮะก็ยังไม่สามารถลงได้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านลงได้สำเร็จนะฮะแล้วก็ได้รับเงินกันทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ